มีไฟอยู่เหรอ ขุดได้ไหมอ่ะ ทำไงจะกลายเป็นเสื้อ
อ๋อเพื่อนกันตะเกเพื่อนเป็นเสื้อเพื่อทำเสื้อได้อ่ะ
เหรอ
ใช่
จะได้กี่อันนี้
อ้าวมาตรงทำอะไร
ระวังไปขุดเพื่อนนะ
อ๋อไม่เป็นไรเพื่อนอยากใส่ชุดด้วยอ้าว ขึ้นไม่ได้ ไม่จะขึ้น
มันติดข้างบนหรือเปล่า เอ้า เอาให้เพื่อนเหรอ
ไม่มันขึ้นข้างบนได้ลงเราใช้ตัวก้อนหินอยากได้ไปขึ้นข้างบน
เหรอ
ใช้กระโดด
เหรอ ใครเก็บอ่ะ เมื่อกี้อ่ะ
เห็นไหม
อ๋อเท
อุ้ย
เอ้า ทำไมปิดอ่ะ อ๋อ อ๋อ ออกได้แล้วนี่ มีพระจันทร์ด้วย เอ้า ปิดเพื่อนเหรอ เอ้า นั่นไง เพื่อนขึ้นมาแล้ว
อ้าวเนี่ยอะไรเงี้ยเพื่อนอ่ะ
เอ้า
เนี่ย
อยู่นู่นน่ะ
อยู่นู่นก็ทุกคนลุกไปทำอะไรอ่ะ
เอ้า อะไรอ่ะ ทำไมตัวแตก
มา อาดา มาตาแซด
เหรอ เขาใส่เสื้อลายเซนิกด้วย อะไรนะ ขุดอีกแล้ว
เดี๋ยวก่อนนะเพื่อนเป็นของเสื้อได้ไม่อยู่ไหนอ่ะ
ไหนเสื้อ
หมอเสื้อได้มันเขาไม่อยู่ไหน
คนเมื่อกี้เปล่า
ใช่ที่ก็มาตังที่ก็ ไม่มีเลยอ่ะ
ใส่ชุดก็ได้ ใส่ชุดก็ป้องกันได้อยู่
เหรอ
ใช่ค่ะ
ยังมีอะไรดอกไม้อ่ะอ๋อนั่นนี่ไงนี่ไง เจอแล้ว
เหรอ
แต่มาตังนี้มันเปีย
อือฮึ
มันมาตังไม่ได้ใส่ชุดหรือต้องใส่ชุดได้เมน
ต้องไปหาชุด
ใช่ได้เมนอย่าได้ เพื่อนนี่มันไม่ดี
เหรอ
ถ้ามาตาใจดี
หนูมาตั้งใจดี
ถ้าจะใส่ชุดตัวได้เมนอย่าได้เพื่อนมาใส่ชุด
อ๋อ มาตั้งใจดีอยากให้เพื่อนมาใส่ชุด
ช่วยด้วยมาตอนหนูต้องใส่ชุดก่อนหนูต้องใช้หมี
เหรอ
นี่ก็จะกลายเป็นอะไร
ไหน
ถ้าจะเอานี้มาใส่แล้วจะกลายเป็นเสื้อ
ทำยังไงถึงจะกลายเป็นเสื้อได้
เนี่ย
เหรอ
พ่อจ๋าลองดู
อันนี้มันต้องซื้อไง
พ่อจ๋าอย่าเพิ่งก่อนเอานี้มาใส่อย่าจะ นี่ก็จะกลายเป็นเสื้อ
เหรอไหนลองดูสิ รับไปว่างี้อุ๊ยเต็มเลยคืออะไรอ่ะ
ไม
อันนี้
่
เอาไม่ใช่เหรอ
ชื่อมาตาแววที่ต้องไปตามคำอ่ะ
ไหนลองทำดูสิ
อ๋อ เธอมาตามว่ามาตามที่ตะแววาของแต่งตัวเสื้อ มาตามว่าแล้วเขาทำนี้ไม่ได้เดี๋ยวต้อง แต่งตัวเสื้อ ใช่ไหมเย้กลายเป็นเสื้อแล้ว
เอ้าทำยังไงเมื่อกี้อ่ะ
ฮะ
เดี๋ยวลบไปก่อน ลองทำใหม่อุ้ยใส่เสื้อได้แล้วนี่
ใส่หมวกด้วย
เหรออ๋อทำยังไงให้กลายเป็นหมวก
อุ้ย อะไรอ่ะ
ไม่ใช่ใช่ไหม
ใช่หมวกใส่หมวกด้วยบัตร
เอ้าทำไมมาตังทำได้ล่ะ เอาเหรอทำอย่างนี้เหรอ แล้วทำอะไรอย่างนี้ คือเลยหมวก
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
<laughs> เป็นหมวกอีกแล้วค่ะ มีหมวกสองอันอันนี้คืออะไรอ่ะ
อ๋อหมวกต้องใช้เพื่อน
เหรอ ยังไงเพื่อนถือ
นี่ของหมวก
เอาให้เพื่อนเหรอ
ใช่
โอ้ยมาตังใจดี
แล้วก็ตัวนี้ด้วย
โอ้ให้เพื่อนอีกแล้ว
อุ้ย เธอบอกว่าทำไมมันแตกตัว
เหรอเพื่อนยังไม่แต่งตัวหรือเปล่า
หนูต้องใส่หมวกด้วย
เหรอ
แล้วแต่
เขากลัวทรงผมเสียทรงหรือเปล่า
งตัวสิ
นั่นไง
เห็นไหม อ๋ออะไรอ่ะฮะยืดเลยสิ
คนนี้เขาอยากได้หมวกด้วยหรือเปล่าเอ้ามีสองคน
เดี๋ยวก่อนนะมันใช่ตัวให้ของเพื่อน
เหรอ
มาเข้าให้ของเพื่อน มาเข้ามันให้
เหรอ โอ้เขาให้เหรอ
ใช่
โอ้เขาให้ดอกกุหลาบให้อันนี้ด้วย
อะไรอ่ะ
ลองหลบดูสิ คืออะไร
มาแต่ว่ามันวิ่งเร็วกว่า
เอ้าทำไมตกอ่ะ
อ่านใหม่ไหม อุ้ยมาจากท้องฟ้า
ไม่ได้มาจากท้องฟ้า
อะไรอ่ะ
นี่ไงคนเนี้ย เขามีอะไรไม่รู้ นี่ไงใส่เสื้อด้วยเพื่อนใส่เสื้อ
ยา ยา
อย่าอะไรมาตั้งไปเขี่ยเขาไม่ใช่เหรอ
อ๋อเดี๋ยวเขามาตีเพื่อน
เอ้าเหรอใครอ่ะข้างหลังหรือเปล่า คนไหนอ่ะ
อ๋อคนนี้ เอ้าเหลือเขาให้ตี แล้วเขาไม่ใช่มาตามมาใจดี
เหรอไม่ตีใช่ไหมมาตั้งใจดี
ตาย
<laughs> นี่ไงเขาจะเก็บดอกกุหลาบหรือเปล่า
แต่เขาจะโลอยู่ข้างผิวนะ
เอาลงไปได้ เอามาแอบอยู่ตรงนี้นี่เอง
แล้วไม่ทำอะไรอ่ะ
นี่อ้าวหมดเข้ามุมไปแล้ว
เดี๋ยวก่อนนะเพื่อนนี้มันไม่ดีเพื่อนนี้เขามันเห็นเจ้าหญิงว่าเจ้าหญิงว่ามันทำ
เหรอ เหรอเขาสำนึกผิดหรือเปล่า
ดูกันนะอะไรผู้ชายมัน ลบ ผู้ชายมันทำอะไรอ่ะ
<laughs> เข้าไปแล้วเอาขึ้นได้ไหม
เดี๋ยวเขาไม่ทำอะไรไม่รู้อ่ะ เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวที่ไม่จะไปว่าแต่งตัว
ยังไง ได้ยัง ได้กี่อันแล้ว
แค่สองอันแล้ว
โอเค ได้ไงเก่งหรือยัง
เดี๋ยวมาเตาเอาเกงก่อน
เอายาวๆสิโอเคนี่ไงได้กางเกงแล้ว
นี่ไง โอเค
โอเคเก่งมากเลย
ใส่เสื้อเกง
เอากางเกงใส่ตรงนั้นนะ ได้อะไรบ้างแล้ว
นี่ไง
เหรอ
มาเรายังได้ลองอยู่
โอเคได้หมวกกับกางเกงแล้วใช่ไหมได้เสื้อไหม
เสื้อยังไม่ได้
เสื้อยังไม่ได้ต้องไปเก็บทำเสื้อใช่ไหม
ใช่ แล้วก็เท้าด้วย
อ๋อรองเท้าด้วยโอเค
แล้วเราเหลือนเพื่อน
อ๋อเหรอ ได้กี่อันแล้วได้สองอัน
นี่อยู่นี่ไง
อู้เยอะเลย เก็บให้หมดเลย
โอเค
เอาสีอื่นด้วยได้ไหมเนี่ย
ไม่ คือพวกมันคือมันทำไม่ได้
เหรอได้แต่สีนี้นะคะ
ใช่
อ๋อนึกว่าได้สีเขียวสีส้มสีแดงสีเหลืองพวกนี้ อ๋อได้สีนี้อย่างเดียว
อ๋อเอาไปซื้อของได้ไงว่ามันใช้ไม่ได้
เหรอ
มาได้เดี๋ยวต้องเก็บก่อน
ต้องเก็บไว้เยอะๆไหม
ใช่
แล้วค่อยทำทีเดียวนั่นไง เอ้าเขาทำอะไรกันหรือเปล่า
อ๋อเหลือไม่ดี
เหรอทำอะไร
ทำเสื้ออุ้ย อย่าค่ะ
ยังไม่ใช่เสื้อเป็นเสื้อยัง ไหนเสื้อมันเป็นยังไงเนี่ย
เอานี้ออกก่อน
เอาตรงนี้ออก
แล้วก็เอานี้มาใส่นี่
โอเคเอา
กลายเป็นเสื้อ
โอ้ได้เป็นเสื้ออู้ทำไมทำได้เก่งจังเลย
ต่อไป
เหลืออะไร
เหลือเท้า
เหลือรองเท้า เก๋ครบชุดแล้วนี่ รองเท้าที่กี่โอ้ยเก็บพื้นระวังตกนะ